เมนูโครงไก่เนี่ยนะคะ ถ้าใครยังจำท่านนายกสมัครได้นะคะ อาจจะยังก็จะจำได้นะคะ ท่านแนะนำว่า ให้เอาโครงไก่เนี่ยไปต้มฟัก จริงๆแล้วเมนูโครงไก่ต้มฟักเนี่ยเป็นเมนูที่บ้านป้าเจี๊ยบเนี่ย ทานกันเป็นประจำเลยนะคะ สมัยก่อนสมัยที่ เมนูโครงไก่เนี่ยนะคะ ถ้าใครยังจำท่านนายกสมัครได้นะคะ อาจจะยังก็จะจำได้นะคะ ท่านแนะนำว่า ให้เอาโครงไก่เนี่ยไปต้มฟัก จริงๆแล้วเมนูโครงไก่ต้มฟักเนี่ยเป็นเมนูที่บ้านป้าเจี๊ยบเนี่ย ทานกันเป็นประจำเลยนะคะ สมัยก่อนสมัยที่พ่อยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเพราะพ่อป้าเจี๊ยบเนี่ยชอบกินต้มจืดฟักมากเลย แล้วก็ชอบเอาโครงไก่เนี่ยมาต้ม เพราะจุดประสงค์จริงๆไม่ต้องการกินเนื้อสัตว์หรอกต้องการกินฟัก แล้วก็เอาโครงไก่เนี่ยมาเป็นน้ำซุปเท่านั้นเองเพื่อให้รสชาติมันอร่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้เจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์ จะนำเสนอเมนูอาหารสุดประหยัดเลยค่ะป้าเจี๊ยบตั้งชื่อเมนูนี้ว่าพะโล้ยาจกค่ะ ฟังชื่อเมนูอาจจะยาจกนะคะ แต่ขอบอกว่ารสชาตินี่ประหนึ่งมาจากรีสอร์ทเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ เครื่องปรุงหาง่ายมากเลยค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามตลาดนัดทั่วไปนะคะ ราคาก็แสนถูกค่ะพะโล้หม้อนี้ต้นทุนตกอยู่ที่100 กว่าบาทนะคะ แต่ขอโทษทีนะคะ สามารถกินได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ พะโล้หม้อหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถราดข้าวได้หลายจานนะคะเพื่อนๆ ยุคนี้ยุคประหยัดค่ะ เราจะมาจ่ายแพงทำไมคะ อะไรที่ประหยัดได้เราก็ประหยัดพะโล้ยาจกหม้อนี้นะคะป้าเจี๊ยบใช้โครงไก่2โครงค่ะ ไปซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ แล้วก็แล่หนังแล่ไขมันออกให้เกลี้ยงค่ะนำไปทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ จากนั้นก็นำเต้าหู้กระดานนะคะ ประมาณ3หรือ4แผ่นนะคะ ไปทอดให้เหลืองค่ะ ส่วนไข่ป้าเจี๊ยบก็เลือกใช้ไข่เป็ดนะคะ เพราะว่าป้าเจี๊ยบคิดว่าไข่เป็ดเนี่ยนำมาต้มพะโล้อร่อยค่ะ เพราะไข่แดงเนี่ยจะมันแล้วก็ไข่ขาวเนี่ยเขาจะแข็งนะคะ เวลาเคี้ยวในน้ำพะโล้เนี่ยมันจะหนึบๆอร่อยดีมากค่ะ ส่วนน้ำตาลนะคะป้าเจี๊ยบจะใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงพะโล้ค่ะ กระเทียม 4-5 กลีบนะคะ นอกจากนั้นก็มีเกลือซีอิ๊วดำนะคะซีอิ๊วขาว น้ำมันนิดหน่อยค่ะ เราก็มาเริ่มต้มพะโล้กันเลยนะคะ โดยการนำน้ำใส่หม้อค่ะ ประมาณเศษ1/4ของหม้อนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยกระเทียม 4-5 กลีบนะคะ แล้วก็พะโล้ที่เป็นแบบก้านนะคะ ก่อนที่จะเอามาใส่หม้อนะคะ เราก็เอาไปเข้าเตาอบสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้ก้านพะโล้นะมีกลิ่นหอมค่ะ ก่อนที่จะใส่ลงไปในหม้อต้มพะโล้นะคะ จะช่วยให้พะโล้ของเรามีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ กระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็นำพะโล้แบบผงนะคะ แล้วก็สามเกลอลงไปผัดให้หอมค่ะ สามเกลอก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ สังเกตไหมคะ อาหารไทยประเภทต้มๆเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้มจับฉ่ายหรือต้มพะโล้ต้มจืดอะไรก็แล้ว แต่ถ้าเราใส่สามเกลอลงไปเนี่ย จะทำให้น้ำซุปของเราหอมและอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันถึงเครื่องค่ะ พะโล้ของเราจึงจะอร่อยนะคะ บางครั้งป้าเจี๊ยบไปซื้อพะโล้รับประทานนะคะ จะมีความรู้สึกว่าเหมือนไปซื้อไข่ที่เขาต้มน้ำตาลแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำอะค่ะ ไม่มีความหอมของผงพะโล้เลยนะคะ ดังนั้นเวลาป้าเจี๊ยบอยากจะกินพะโล้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะต้องต้มเองค่ะ ไม่ไปซื้อเขาค่ะ เพราะว่ามันจะไม่ได้รสชาติที่เราต้องการค่ะ หลังจากที่เราผัดไก่กับน้ำตาลเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเล็กน้อยนะคะ เป็นการแต่งสีให้สวยงามค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว เกลือค่ะ หรือถ้าใครชอบกลิ่นน้ำปลานะคะ ก็สามารถใส่น้ำปลาลงไปได้ค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่เห็ดหอมแล้วก็เต้าหู้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ผัดทุกสิ่งทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ดีเลยค่ะ ผัดไปสักประมาณ 5 นาทีนะคะ สังเกตว่าเครื่องปรุงเนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปในเนื้อเต้าหู้ แล้วก็เนื้อไก่ของเราดีแล้วนะคะ ก็ปิดเตาค่ะ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยนะคะ ไปเทใส่หม้อที่เราต้มน้ำไว้ค่ะ เมื่อเรานำส่วนผสมทั้งหมดเทใส่หม้อแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ที่เราเตรียมไว้ลงไปในหม้อเลยค่ะ วันนี้สังเกตว่าไข่ของป้าเจี๊ยบเนี่ยก็จะมีบางส่วนนะคะ แข็งตัวค่ะ เพราะว่าป้าเจี๊ยบเนี่ยต้มไข่ไว้ตั้งแต่วันก่อนนะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ ตู้เย็นของป้าเจี๊ยบเย็นมากเลยค่ะ ไข่ขาวบางส่วนก็เลยแข็งตัวนะคะ แต่ก็ไม่มีปัญหาค่ะ สามารถนำมาใช้ได้นะคะ หลังจากที่เรารอให้หม้อพะโล้ของเราเดือดแล้วนะคะ เราก็ชิมรสค่ะช่วงนี้เราขาดรสอะไรเราก็เติมไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาหรือว่าซีอิ๊วขาวนะคะ ขาดหวานเราก็เติมน้ำตาลลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็หรี่ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เคี่ยวพะโล้ไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งพะโล้งวดได้ที่นะคะ เราก็ชิมรสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นที่พอใจแล้วก็ปิดไฟแล้วก็สามารถรับประทานได้แล้วค่ะ รสชาติของพะโล้นะคะ จะต้องหวานนำค่ะ แล้วก็เค็มตามค่ะ สำหรับที่บ้านป้าเจี๊ยบนะคะป้าเจี๊ยบก็จะทำหวานเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เค็มปลาแรมปลาแรมนะคะ เรียกว่าสามารถทานเปล่าๆได้ค่ะ สิ่งที่ป้าเจี๊ยบชอบมากที่สุดในการต้มพะโล้ก็คือไข่พะโล้และก็เต้าหู้ค่ะ สำหรับซี่โครงไก่วันนี้นะคะ ถ้าใครไม่เคยลองทานนะคะ ลองเอาซี่โครงไก่มาเคี้ยวดูนะคะ เวลาดูดดวดดวดขึ้นไปเนี่ย มันก็อร่อยดีนะคะ เคี้ยวๆมันๆเพลินๆดีค่ะ และที่เหลือนะคะ ก็เป็นอาหารของน้องๆค่ะ เรียกว่ากระสุนนัดเดียวได้นก2ตัวนะคะ เป็นอาหารของแม่ด้วย แล้วก็เป็นอาหารของลูกๆสี่ขาไปด้วยเลยค่ะ ชอบเมนูพะโล้ยาจกหม้อนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ